สวัสดีครับ ถ่ายทอดสดครับ วันนี้ตรงกับวันอังคาร เดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ขออนุญาตรีวิวขาย สินค้านะครับ สินค้าทำขึ้นจากเหล็กแหนบนะครับ เป็นมีดบังตอ เป็นมีดบังตอนะครับ ทำขึ้นจากเหล็กแหนบชุบแข็งนะครับ คมจะยาว คมจะยาวเก้านิ้วพอดีนะครับ คมครับ ความกว้างสามนิ้วครึ่งครับ ด้ามไม้ประดู่นะครับ ด้ามไม้ประดู่ ยาวหกนิ้วครับ ใส่หมุดให้ อย่างแน่นหนานะครับ มี ใส่ท่อทองเหลืองไว้ร้อยเชือกหนึ่งรูนะครับ สันจะหนาห้ามิลพอดีครับ สันครับ ท่านใดสนใจ โทรมาสอบถามได้นะครับ เรามีบริการเก็บปลายทาง ผมครับ คมประมาณนี้นะครับ ครับ ขาดครับ <coughs> หลังจากฟันตอไม้ไผ่ขาดแล้วมาดูคมครับ ครับคมครับ เป็นมีดบังตอนะครับ ทำขึ้นจากเหล็กแหนบชุบแข็ง ครับ สินค้าเราทำเองขายเองนะครับ โคมยาวเก้านิ้ว กว้างสามนิ้วครึ่งนะครับ ด้ามไม้ประดู่แดง ยาวหกนิ้วครับ ใส่หมุดทองเหลืองให้แน่นหนาครับ ท่านใด มีฝักท่อ พี วี ซี แถมให้นะครับ ท่าน ครับ ท่านใดสนใจโทรมานะครับ เดี๋ยวจะลงเบอร์โทรลงราคาให้นะครับ ทางช่อง YouTube นะครับ ท่านใดสนใจสั่งทำ ทรงไหน แบบไหนโทรมาสอบถามตกลงราคากันก่อนค่อยทำนะครับ ขอบคุณครับ